สวัสดีครับเกียร์มาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ในเกม Free Fire นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของขาย แต่ว่าใครที่เป็นสายฟรีก็ยังมีนะครับ ยังมีของฟรีแจกอยู่ช่วงนี้ก็ต้องบอกกันว่าวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไม่สบายอยู่นะครับ ก็ได้ยินเสียงแบบ <coughs> เสียงไอ เสียงแหบๆ เสียงน้ำมูกอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขออภัยไว้ก่อนเลย นะ โอเค มาเริ่มที่ กิจกรรมนี้กันดีกว่านะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีนะครับ ซึ่งมีของที่ใส่ได้ทั้งตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงนะแล้วก็ราคาหมดตู้ถือว่าถูกมากๆนะ ประมาณแค่600เพชรเท่านั้นนะก็เหมาะสำหรับคนที่ เกลือมานะครับ จากอาทิตย์ล่าสุดนะ ได้ข่าวว่าสักทองนี่โดนไปเยอะอยู่นะครับ พี่ยังไม่ไปลองสุ่มเลยว่าจะโดนเท่าไหร่ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว กดร้านค้าความมืดก่อนละกัน 89% ไปดีรวย รวย เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยมาสุ่มแล้วกันนะสักทองขออธิบายคลิปนี้ก่อนเผื่อใครที่แบบว่ารีบๆดูจะรีบๆไปนะ โอเค กิจกรรมวันนี้นะครับ ก็จะมีไอเทมทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ เป็นทรงผมระดับสีม่วงนะครับ เรียกว่าทรงผมก็ได้ แต่ว่าในเกมจะเรียกว่าวิกผม แป๊บสีม่วง อยู่ไกลแล้วกันนี่ ไง มินตี้สปอง เป็นทรงผมแอฟโฟรสีเขียวขาวนะครับ ก็ เน้นเอาฮานะครับ เน้นใส่เอาฮามากกว่าสำหรับทรงผมนี้ นี่ เดี๋ยวไปใส่ตัวผู้หญิงให้ดูด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่คือตัวผู้ชายนะครับ ใส่ให้ดูกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น เอ้า ทรงผมเหมือนกัน ไม่น่าเลย ไม่น่ากดขึ้นใหม่ๆเลย หมุนต่อ หาเรื่องกัน อันนี้นะครับ Kitty Cat ก็เป็นทรงผม หูแมว นะนี่ เท่อยู่นะ ว่าไม่ได้นะ เป็นทรงผมสีม่วงนะครับ มีไฮไลท์สีม่วงอ่อน แล้วก็มีหูแมวอยู่ข้างบนหัว อันนี้ก็ใส่ได้2ตัวละเหมือนกันนะครับ ทั้งเพศชายเพศหญิง เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวละครมาให้ดู แล้วไม่มีไว้เลย รายการ โอเค <coughs> ไกลเหลือเกินโอเคอันแรกนะครับก็เหมือนกันเลยนะทรงผมแอฟโฟสีเขียวขาว สุดเฟี้ยวแหม อยากเห็นคนแบบในชีวิตจริงทำสีนี้จัง ส่วนอีกอันหนึงก็เหมือนกันนะครับก็เป็นทรงผมคิตตี้แคทนี่เอาแว่นออก น่ารักนะครับทรงนี้ก็ผมสั้นมีหูแมว ใครอยากได้ก็อยู่ในตู้สุ่ม8ทีนะครับ กิจกรรมจะมาตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 นะก็อยู่ถึง คืนฮาโลวีน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9 เพชรนะครับ 19 เพชร 29 49 69 99 129 199 นะครับ เพราะฉะนั้น 8 รอบเนี่ย จะหมดไปแค่ 602 เพชรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตู้สุ่ม8ทีรอบอื่นนะครับ อันนี้ก็หมดแค่ 600 เพชร ถ้าเกิดใครอยากได้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ <coughs> ส่วนใครที่รอดูความเกลือ ของสักทองเดี๋ยวจะสุ่มให้ดู ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยก็ดวงไม่เท่ากันนะ โอ้มีให้เอานี่แลกได้ด้วยนะ ก็ใครที่มีพิมพ์เขียวเก่าหรือว่ามี หินแปลงร่างก็แลกเลยกัน ได้ 1 2 เอา อันนี้ไม่มีดิ <coughs> ก็ได้5อันนะครับ 5 อัน อันนี้มันหมดเท่าไหร่อ่ะ ขอไปเสิร์ชก่อนได้ไหม สักทองความจริงบอกไว้รอบที่แล้วขอไปดูครับ สักทองก็ 60ใช่ไหมสักทองใช้60ลองดูดีกว่า ว่าจะโดนเท่าไหร่นะครับ ครั้งที่หนึ่ง กูไป10 ครั้งแล้วกัน ฮะ เมื่อกี้คือไม่มีเหรอ ครั้งที่หนึ่งนี้คือไม่มีเลย โอ้ ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สามนะ ครั้งที่สี่นะ ครั้งที่ห้านะ โอ้ครั้งที่หกนะ ครั้งที่เจ็ดนะ ครั้งที่แปดนะ ครั้งที่เก้านะ ครั้งที่10นะ เมื่อกี้เสียงมันเหมือนแบบชึ่งเหมือนมีอะไรแบบ ยิ่งใหญ่ โอ้เอาอีก10 ทีแล้วกัน 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 โอ้ 22 23 24 25 26 27เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่แบบนี้ฮะ28 29 30 31 32 33 34หุยไม่ได้เลย โอ้ ไม่ได้ติดกันมา3มาละ36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50คูณ150 7,500ก็หวังว่าน้องจะดวงดีกว่าพี่นะครับ อันนี้ก็คือดวงพี่ 7,500 เพชรนะครับ ก็ ไปดีกว่านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว